ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระพฤหัสบดีจะทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวใหญ่ค่ะ และความหมายของดาวพระพฤหัสบดีจะให้ความหมายที่เกี่ยวข้องกับการขยับขยาย การเจริญเติบโต การศึกษา การเดินทาง ความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ในด้านโหราศาสตร์ ดาวพระพฤหัสบดีจะถูกจัดให้เป็นประธานของดาวฝ่ายศุภเคราะห์ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นหัวหน้าของดวงดาวที่มีความหมายในด้านดีนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ดาวพระพฤหัสบดียังแสดงถึงความศรัทธา บุญกุศล คุณธรรม ความดี ความสำเร็จ ความถูกต้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะถ้าจะเปรียบเลยถึงบุคคล ก็จะหมายถึงบุคคลผู้เป็นครู อาจารย์ที่ปรึกษา คนสอนศาสนา ผู้คุ้มครอง แพทย์ หมอ พยาบาล นักวิเคราะห์ นายธนาคาร ประมาณนี้ค่ะ ถ้าจะพูดถึงในแง่ของสถานที่ ก็จะหมายถึงวัดวาอาราม โรงพยาบาล โรงเรียน สถานศึกษาค่ะ ถ้าจะเปรียบเลยถึงสิ่งของก็จะหมายถึงสิ่งของที่เป็นมงคลอย่างเช่นหนังสือ วัตถุมงคลต่างๆ และยังหมายถึงตำรา อุปกรณ์การแพทย์ หมายถึงเครื่องเรือน เฟอร์นิเจอร์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าจะเปรียบเปรยไปถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความถูกต้อง การวางแผน ความรอบคอบ การศึกษา กฎหมาย และก็ยังหมายถึงประเพณีวัฒนธรรมด้วยค่ะ และดาวพระพฤหัสบดีจะมีระยะเวลาในการโคจรแต่ละรอบเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ ดังนั้นเราจะต้องใช้เวลารอถึง สิบสอง ปี กว่าที่ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ในครั้งนี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสได้โคจรเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งถือว่าเป็นราศีแรกในจักรราศีค่ะ ดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คกันเลยค่ะว่าหกลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลด้านบวกด้านดี จากดาวพระพฤหัสบดีที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะมีใครบ้างเชิญรับชมในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ตามที่สมัยได้อธิบายไปแล้วนะคะการโคจรของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้ถือว่าให้ผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างเต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะเพราะดาวพระพฤหัสได้มาทับจุดเกิดทับลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองค่ะถือว่าชาวลัคนาราศีเมษจะเฮงสุดๆเลยนะสำหรับในช่วงหนึ่งปีนับจากวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปดังนั้นจะไม่มีชาวเมษติดโผก็เป็นไปไม่ได้ค่ะดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะมาทับชาวลัคนาราศีเมษครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นราชาโชคนั่นเองและได้มาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีเมษและได้โคจรเข้ามาทับลัคนาชาวเมษก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นเทวีโชคนั่นหมายความว่ามีดาวโชคถึงสองดวงนะคะดาวดวงหนึ่งเป็นเทวีโชคดาวดวงหนึ่งเป็นราชาโชคทับเนื้อทับตัวคุณอยู่โชคลาภส่งผลเกิดกับคุณอย่างแน่นอนนะบางคนได้รับโชคลาภเล็กโชคลาภใหญ่ก็แตกต่างกันออกไปตามสถานะตามบุญวาสนาตามพื้นดวงชะตานั่นเองค่ะแต่จะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสมาทับตัวแบบนี้บุญกุศลหนุนนำค่ะใครที่เคยทำบุญทำกุศลสะสมมาก่อนหน้านี้นะคะจะมีโอกาสที่บุญเก่าๆจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้คุณประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆดวงชะตาของคุณจะปรับดีมากขึ้นจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะพิจารณาในมิติใดก็ตามแต่ถ้าเราจะพิจารณาถึงเรื่องของการงานดาวพระพฤหัสมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้คุณจะได้วิชาการค่ะคุณจะได้ความรู้ค่ะใครเป็นนักเรียนนักศึกษาในระยะหนึ่งปีตรงนี้มีโอกาสที่จะได้ศึกษาเล่าเรียนในคณะในเอกในสาขาวิชาที่คุณชื่นชอบที่คุณอยากจะไปเรียนที่คุณใฝ่ฝันค่ะใครที่เป็นวัยทำงานถ้าเป็นผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็จะเป็นช่วงหนึ่งปีที่คุณมีโอกาสจะได้ปรับขั้นปรับตำแหน่งค่ะ มีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มพูนให้กับตัวเอง มี skill เพิ่มเติม มีทักษะเพิ่มเติมค่ะ ได้เจอกับครูบาอาจารย์ที่ดี ได้เจอกับคนที่มีประสบการณ์นั่นเองค่ะส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ต่อยอดหรือขยับขยายธุรกิจกิจการของคุณให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งปีที่เป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีเมษอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนในด้านการเงินนะคะ แน่นอนว่าดาวโชคถึงสองดวงมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้นะ ส่งผลดีต่อด้านการเงินค่ะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ คิดการทำสิ่งใดมีโอกาสประสบความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำให้โชคให้ลาภกับตัวคุณ มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะได้ลาภลอยค่ะ จะได้ลาภปากค่ะ จะได้เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหม่ บางคนได้ซื้อบ้าน บางคนได้ซื้อรถ บางทีคำว่าโชคลาภก็ไม่ได้มาในรูปแบบของเงินทอง แต่มาในรูปแบบของทรัพย์สินก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาเฮงมากนะ โอ้โหไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยนะคะ คือในด้านการงานก็รุ่งเรือง ในด้านการเงินก็มีมุมที่ดี ในด้านของสุขภาพหายห่วงค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ การพยาบาล ดาวพระพฤหัสเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยวินิจฉัยอยู่แล้วนะคะ เมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแบบนี้ ใครที่มีโรคประจำตัวหรือว่ากำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลกำลังพักฟื้น ก็จะมีเกณฑ์ฟื้นตัวดีมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะขยับดีขึ้นนะคะสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจก็จะปลอดโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ประกอบกันกับดาวมฤตยูที่ได้ทำการโคจรออกจากการทับเนื้อทับตัวของชาวลัคนาราศีเมษแล้วด้วย ก็จะยิ่งส่งผลดีทำให้ชะตาของคุณเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น รับสิ่งดีๆเข้ามาได้เต็มที่เต็มกำลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมความดี ชาวลัคนาราศีเมษก็จะได้เข้าใกล้กับศาสนาเข้าใกล้กับการสวดมนต์ มีการทำบุญทำทาน มีการช่วยเหลือผู้อื่น ในเรื่องของจิตใจชาวลัคนาราศีเมษจะมีการปรับขยับสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าจะมีมุมที่ดีทุกมิติอย่างที่สมัยอธิบายไปนั่นเองนะคะ เฮงมากๆเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังมีเพียงนิดเดียวค่ะ คือดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้ว ยังถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ อาจจะมีเกณฑ์ที่คนจ้องจับผิดหรือมีความลับบางอย่างรั่วไหล ต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีนะคะ อาจจะถูกเพ่งเล็ง อาจจะมีคนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงบ้างในบางครั้ง ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษอดทนให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ อย่าไปใส่ใจกับเสียงเล็กๆน้อยๆที่มารบกวนหรือรังควานคุณค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ